เลยยินดีด้วยนะคะน้องหลุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้ ก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยเรียนจบคณะอะไรคะน้องหลุย
เรียนจบวิศวการบินครับของมอ ABAC ครับผมอัสสัมชัญ University ครับ
เป็นยังไงบ้างเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหนื่อยไหมคะ
โหก็เรียกว่าก็เป็นเขาเรียกว่าก็นานเหมือนกันนะกว่าเราจะ เรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานไปด้วยก็รู้สึกว่า ขอบคุณมากๆเลยครับที่มากันเยอะขนาดนี้แล้วก็โอ้ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เรียนจบแล้วเพราะว่าก็เป็นปีที่เขาเรียกว่ามัน manage ยากนิดนึงทั้งการเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับผมเพราะว่าตอนอยู่ที่เรียนบินก็คือมันต้องหาเวลาที่เราต้องไปโฟกัสเรื่องบินแล้วก็ต้องบินกลับมาถ่ายละครด้วยเหมือนกันก็
อ่าอ่า
กว่าจะจบแล้วก็ทำงานไปด้วยก็เหนื่อยมากๆแต่ว่าก็คุ้มค่าครับผมสนุกมากครับ
แล้วสำหรับการแบ่งเวลาล่ะน้องหลุยเราแบ่งเวลายังไงเพราะว่าเรียนเราก็ไม่ได้เรียนอะไรที่มันง่ายด้วยเออ
ก็แบ่งเวลาผมตอนที่ผมไปบินที่สุโขทัยอะครับผมก็แบ่งเวลาดูตารางเลยครับว่าช่วงไหนอะที่เราบินผมก็คุยกับทางโรงเรียนการบินครับว่าผมจะมีติดทำงานวันนี้นะครับผมก็ขอวันลาไว้เลยครับว่า ผมเนี่ยต้องบินไปสุโขทัยแล้วเราก็ไปเรียนบินพอเราเรียนบินเสร็จปุ๊บเราก็นั่งเครื่องจากสุโขทัยมาลงสุวรรณภูมิแล้วก็ไปถ่ายละครต่อก็คือโรงเรียนก็น่ารักมากๆครับที่แบบยอมแบ่งเวลาให้ผมแบบเพราะว่าปกติแล้วอะเวลาฝึกบินเขาก็ต้องจริงจังมากเขาก็ต้องให้เราแบบไปอยู่แบบ long term เลยเพราะว่าไปบินเราก็ต้องไปฝึกกับเครื่องบินแทบทุก week มันจะขาดไม่ได้เพราะว่า เปลี่ยนแป๊บเดียวเราก็จะลืมใช่ครับในช่วงแรกๆแต่ว่าทางโรงเรียนก็น่ารักมากครับให้ผมแบบแบ่งเวลาแล้วก็ช่วยเหลือกันทั้งครูภาคอากาศฝั่งของ สุวรรณภูมิแล้วก็ของที่สุโขทัยก็คือช่วยเหลือมากๆครับแล้วก็ทางค่าย GMMTV ด้วยที่ช่วยจัดตารางให้ <laughs> มัน manage กันได้พอดีครับผมก็สะดวกมากครับ <laughs> ท้าทายฮะ
แล้วทำไมเราถึงเลือกเรียนวิศวะการบินนะคะ
ผม เคยมีตอนเด็กๆครับผมเคยเล่นเกมหนึ่งครับผมชื่อมันน่าจะชื่อเกมว่า Infinity Flight มั้งมันเป็นเกมเกี่ยวกับขับเครื่องบินในมือถือเลยฮะใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสอะขับเครื่องบินจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะสนุกดีนะเป็นความที่อยากลองขับเครื่องบินล้วนๆเลยครับไม่ได้มีความชอบอย่างอื่นเลยแค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากขับเครื่องบินอยากลองขับว่าถ้าจริงๆมันจะเป็นยังไงแล้วก็เลยไปศึกษาเพิ่มครับว่าคณะไหนหรือว่าต้องเรียนสาขาอะไรถึงจะทำให้เราเนี่ยไปอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้ก็มาเจอว่าเอ้ยมันต้องเรียนวิศวการบินนะแล้วก็สามารถเนี่ยเขาจะส่งไปโรงเรียนการบินต่อแล้วก็เลยมาเจอที่นี่ครับผมที่มอนี้ ABAC ครับผม วิศวการบินก็เลยรู้สึกว่าพอได้มาคุยกับทางมหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าคลิกแล้วก็เจอรุ่นพี่ด้วยเขาก็แนะนำดีมากๆว่าถ้าอยากเป็นนักบินเนี่ยเราต้องเรียนแบบนี้ทำแนวทางแบบนี้ต้องตรวจร่างกายแบบนี้อย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบแล้วก็อยากเรียนมากๆแล้วก็สนใจแล้วก็ลงเรียนวันนั้นเลยครับ
แล้ว plan ต่อไปล่ะคะเรามี plan ไว้ไหมน้องหลุยหรือว่าจะเป็นแบบกัปตันหลุยต่อเลยไหมหรืออะไร
plan ผม plan เยอะเลยครับผมก็จริงๆแล้วหลุยอะเพิ่งเรียนจบมาครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ license เรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในช่วงของการสอบเหมือนกันสอบของ license นักบินอีกตัวหนึ่งซึ่งผมก็ทยอยเก็บแล้วก็ทยอยสอบเหมือนกันครับผมแต่ว่าปีนี้เองหลุยก็เหมือนเขาเรียกว่าก็มีงานในวงการบันเทิงที่ รู้สึกว่าเตรียมตัวแล้วก็มีตารางที่เข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมก็ปีนี้ก็อยากโฟกัสที่งานวงการบันเทิงแต่ว่าเราก็ยังโฟกัสนักบินเหมือนกันก็คงคิดว่าผมน่าจะควบคู่กันไปด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งการเรียนนักบินแล้วก็เก็บสอบให้หมดแล้วก็ทำงานของวงการบันเทิงด้วยครับผมจริงๆ หลายคนถามเยอะมากว่าเอ้ยชอบอะไรเหมือนกันแต่ผมจริงๆผมชอบทั้งคู่เลยผมอยากทำงานทั้งสองอันทั้งคู่เลยครับมันน่าจะอยู่ที่ช่วงจังหวะเวลาแล้วก็โอกาสด้วยครับใช่ครับแต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรให้หลายๆคนได้ติดตามกันก็รอครับ
เออ แล้วสนใจอย่างอื่นด้วยไหมคะหรือแบบว่าเอ้ยนอกจากสายการที่แบบเรื่องของการเป็นนักบินแล้วอย่างเงี้ยเรายังมีความสนใจด้านอื่นๆด้วยไหม
ผมนอกจากเรื่องนักบินวงการบันเทิงผมที่ผมสนใจนะครับที่อยากถ้าสมมติมีโอกาสเนาะได้ plan ไปเรียนต่อผมก็รู้สึกว่าก็จะมีบริหารที่เล็งไว้อยากเรียนบริหารหรือไม่ก็อีกแขนงหนึ่งเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องพวก
อ่า
music ดนตรี
อ๋อ
ใช่ครับอยากจะไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นในด้านดนตรีเพราะเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ถ้ารู้สึกว่ามี skill ในด้านของการทำเพลงเพิ่มขึ้นก็คิดว่าน่าจะต่อยอดตัวเองไปได้อีกเหมือนกันครับผมก็เป็น plan ในอนาคตที่วางไว้ครับ
เพราะว่าแฟนๆเองก็อยากฟังเสียงหลุยไปเรื่อยๆเหมือนกันเยอะๆบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วด้านแบบ คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างอะคะเรียนจบแล้วครอบครัวว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ happy มากครับทุกคนก็ยิ้มแย้มมาก support มากครับผมก็ขอบคุณที่บ้านด้วยที่ support หลุยมากเลยครับเพราะว่าก็กว่าจะเรียนจบได้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็หนักเหมือนกันทั้งเราขับรถไปทำงานด้วยไปบินด้วยพ่อแม่บางครั้งก็ต้องมารับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันเพราะว่าโอ้เราก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตารางมันแน่นมากๆจริงก็ได้ที่บ้านนะครับคอย support ก็ดีใจมากๆครับคุณแม่ก็ happy ที่บ้านก็ happy ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไปกินเลี้ยงต่อครับ <laughs> กับที่บ้านฮะ
วันเรียนจบรับปริญญาที่บ้านมีของขวัญชิ้นใหญ่ๆเตรียมไว้ให้เปล่า
ส่วนใหญ่ที่บ้านหลุย เขาเรียกว่าอะไรดีที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็น Family อยู่แล้วก็จะชิลๆเรียบง่ายมากเลยบ้านหลุยถ้าสมมติ มีวันสำคัญอะไรส่วนใหญ่เราก็จะไปกินข้าวกันแล้วก็ร้องคาราโอเกะกันใช่ครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สำหรับผมก็นี่ก็เป็นของขวัญที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับผม
อ้าวแล้วของขวัญให้ตัวเองล่ะคะมีอะไรให้ตัวเอง
happy มาก ของขวัญให้ตัวเองเรียนจบผมคือของขวัญแล้ว <laughs> เรียนจบได้ผมคือของขวัญแล้ว
เออ
ใช่ครับผมก็ happy แล้วครับผมวันนี้
เพื่อนๆในค่ายล่ะคะเพื่อนๆในค่ายแบบแสดงความยินดีกับเราหรือยัง
happy มาก แสดงความยินดีโอ้ทักกันมาเยอะมากเลยครับผมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมาหานะบางคนแบบไม่ได้มาหาก็ซื้อเดี๋ยวส่งของมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ happy มากๆเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีหลายคนหลังจากนี้น่าจะตามมากันครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมสำหรับ คนที่ congratulation แล้วก็คนที่มาได้แล้วก็มาไม่ได้ไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
อ่ะแล้วแบบเพื่อนๆมีแบบว่าอยากให้หลุยเนี่ย
เอออยากนั่งไฟที่หลุยขับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นั่งไฟที่หลุยขับอย่างเงี้ย
มี
มีใครแซวไหม
มีครับผมมีหลายคนบอกว่าเอ้ยหลุยเรียนจบแล้ว ว่างๆว่างๆเนี่ยพาพี่ไปนั่งเครื่องบินด้วยสิคนที่น่าจะเคยคุยกับผมแรกๆเลยน่าจะเป็นพี่โอมภวัตพี่โอมภวัตตอนแรกพอรู้ว่าผมเรียนการบินเนี่ยจำได้ว่าวิดีโอคอลมาหาผมเลยว่าหลุยมาลองขับเครื่องบินแล้วนะมันจะเป็นเหมือนแบบโรงเรียนการบินให้แบบให้คนทั่วไปมาลองขับได้แล้วก็วิดีโอคอลมาว่าเนี่ยอยู่สนามบินแล้วเนี่ยกำลังจะขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปบินเนี่ยอย่าลืมชวนพี่ขึ้นไปบินด้วยนะพี่โอมภวัตก็น่ารักมากครับผมแล้วก็มีพี่วินเมธาวิน
อ่า
อ๋อ
พี่วินเมธาวินทักผมมาว่าพี่อยากเรียนขับเครื่องบิน
เออนี่จริงจัง
ซึ่ง โอ้พี่วินเขาอยากเรียนขับเครื่องบินจริงๆนะครับผมบอกเลยแล้วก็พี่วินก็บอกหลุยมีโรงเรียนไหนแนะนำพี่ไหมพี่ต้องเรียนแบบไหนพี่อยากขับเครื่องบินแบบเครื่องบินส่วนตัวแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากซื้อเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำไปครับผมก็โอ้ยดีใจดีใจที่มีคนชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ happy happy
แล้วเรายังต้องมีการเก็บชั่วโมงบินใดๆเพิ่มเติมอีกไหมคะลูก
ถ้าตอนนี้ผมเก็บชั่วโมงเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ license ครบเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับก็เรียบร้อยทุกอย่างจบแล้วใช่ฮะ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเราไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงหลุยคิดว่าตัวเองน่าจะทำอาชีพอะไรแล้วตอน
ตอนนี้ถ้าไม่ได้ทำวงการบันเทิงใช่ไหมครับสมมติเราไม่มีวงการบันเทิงผมก็คิดว่าต้องเป็นนักบินนะครับเพราะว่าผมชอบ
อ่า
มากๆครับผมการเป็นนักบินแล้วก็โหเราก็เรียนมา ใช้เวลาอยู่กับเครื่องบินนี่นานเหมือนกันแล้วก็ happy มากๆที่เราได้ทำงานตรงขับเครื่องบินครับผมก็คิดว่าถ้าสมมติไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงก็คิดว่าน่าจะเป็นนักบินครับผมก็ happy มากๆ
ถ้าสำหรับแบบอ่ะเหมือนน้องๆที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเรียนทางสายนี้เหมือนกันเนี่ยต้องเตรียมตัวจะต้องอะไรยังไงเออเพื่อพร้อมที่จะเรียนสาย
แบบเด็กๆน้องๆ
สำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากที่จะเรียนนักบินนะครับผมก็จริงๆผมก็เชียร์ให้ทุกคนนะครับผมว่าสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมอ่านหนังสือเยอะๆเพราะว่าเรียนนักบินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราอยากขับเครื่องบินก็สามารถขับได้เลยเนาะมันต้องที่สำคัญมากๆผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องภาษาเพราะว่านักบินเนี่ยได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณแล้วก็พวกฟิสิกส์แล้วก็แคลคูลัสอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะเป็นพื้นฐานของวิศวะถ้าสมมติรู้เรื่องพื้นฐานตรงนี้แน่นเนี่ยก็จะช่วยในการเป็นนักบินได้เยอะแต่ถามว่าคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยมาขับได้ไหมก็เยอะมากๆเหมือนกันที่ไม่ใช่สาขาสายวิศวะเนี่ยมาเรียนบินกับผมก็เยอะมากเหมือนกันบางคนก็ สถาปัตย์บางคนก็บริหารบางคนก็นิเทศอย่างเงี้ยก็มาเรียนขับเครื่องบินได้หมดครับไม่ได้เกี่ยวเลยขอแค่ตั้งใจครับผมแล้วก็ อยากทำมาจริงๆผมคิดว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ
พี่หลุยพอเราบินแบบพอเราขับเครื่องบินเงี้ยความท้าทายบนฟ้าเรามันเป็นยังไงบ้างอ่ะอยากให้หลุยแชร์ให้ฟังหน่อย
ผมรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าเหมือนเรา เขาเรียกว่าเราเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าในชีวิตเนี้ยถ้าเราไม่ได้ขับเครื่องบินเราก็คงไม่มีโอกาสได้รู้สึกถึง feel นี้เพราะว่าใน phase ของการเรียนนักบินขับครั้งแรกครับ มันจะเป็นที่เราต้องเรียนกับครูฝึกขับขึ้นบินขึ้นแล้วก็กลับมาลงสนามให้ได้ซึ่งเป้าหมายของครูใน phase แรกเนี่ยเขาจะให้เราบินคนเดียวขับขึ้นไปแล้วก็กลับมาลงสนามให้ได้ซึ่งเราก็เหมือนมันก็เป็นความท้าทายของเราเนาะว่าเอ้ยเราต้องทำให้ได้พอเราทำได้แล้วปุ๊บเนี่ยกลับมาลงได้ปุ๊บมันก็จะมีความท้าทายอีกว่าเราเนี่ยต้องบินข้ามจังหวัด
อ่า
ซึ่งผมมา base อยู่ที่สุโขทัย
อ่า
ผมก็ต้องบินไปพิษณุโลกไปลำปางไปแพร่ไปน่าน
อ่า
ซึ่งเนี่ยมันจะมี phase นี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็น โซโล่ครับผมเป็น solo long flight ที่เราต้องไปบิน3จังหวัดด้วยตัวคนเดียวเหมือนบนฟ้าเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวคนเดียวมันก็เลยรู้สึกว่าโหเราต้องผ่านไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันพอเราผ่านตรงนั้นมาได้มันทำให้เราปลดล็อกในการใช้ชีวิตนะครับเหมือนทำให้เราเขาเรียกว่าอะไร
เราก็ทำได้นี่หว่า
เหมือน เราทำได้แล้วก็มันใช้ตรง เหมือนเวลาผมขับรถอ่ะผมก็จะเป็นคนระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเพราะเราอยู่บนฟ้าเราเป็นคนที่เราต้องระมัดระวังตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอมาขับรถในชีวิตประจำวันก็รู้สึกว่ามันเอาอันนี้มาใช้ว่า
อ่า
ใครรีบไปก่อนเลยครับผมขับช้าๆดีกว่าปลอดภัยมันเหมือนเป็น
เหมือนมันจะมี step มีสมาธิใช่ไหม
ใช่มันจะมีเหมือนแบบสติมากขึ้นว่าไม่เป็นไรเราแบบเราใจเย็นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเวลาขับเครื่องบินมันทำให้เราเหมือนเป็นคนรอบคอบมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ตอนเราไปบินหายตื่นเต้นหรือยังคะลูกหรือว่าทุกครั้งมันก็ยังมีความรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้น
ถ้าไม่ได้ขับนานๆก็จะมีตื่นเต้นบ้างครับ
อ่า
ว่าเราไม่ได้ขับนานใช่ครับแต่ว่าก็เหมือนเราทวนนิดเดียวก็จะได้แล้วครับก็ขับได้เหมือนเดิมนะครับพอเราขับได้แล้วมันก็จะเหมือนเราขับจักรยานเป็นเนาะเรา
เออ
ก็ขับได้แล้วแค่อาจจะลืมนิดหน่อยทรงตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ใช่ครับ
ก็เสร็จแล้วในส่วนของ part วงการบันเทิงบ้างปี 2026แฟนๆก็น่าจะอยากลุ้นว่าเอ้ยจะได้เห็นหลุยทำอะไรบ้างใหม่ๆอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำมีอีกไหมคะ
ครับ ก็ <laughs> มีแน่นอนครับมีแน่นอนคิดว่าน่าจะมีผลงานอีกหลายผลงานเลยครับให้ติดตามกันใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์แล้วก็ผลงานเพลงครับผมก็รอติดตามกันได้เลยครับแต่ว่าปีนี้ก็จะมีจริงๆที่จะ on ก็เร็วๆนี้ก็น่าจะได้ติดตามกันแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่เปิดแต่ผมน่าจะพูดได้แล้วครับผมก็คือ My Romance Scammer
อ่า
ครับใช่ครับผม
อ่าใกล้ๆออนแล้วเนาะ
ใช่น่าจะตัว pilot ตัวอย่างเพิ่งออกไปครับผม My Romance Scammer แล้วก็มีมูเตเลิฟผมเล่นของตอน9วัดใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมี Plan A to B นั่นแหละครับเล่นกับพี่บุญพี่เตน ก็เดี๋ยวน่าจะรอติดตามกันส่วนผลงานเพลงก็ เดี๋ยวรอติดตามกันครับน่าจะมีอะไรดีๆครับ
ล่าสุดเราเห็น OST
ใช่ครับผม OST My Forever นะครับผม Burn Out ของพี่ออฟพี่กันนะครับผมใช่ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปกับ พี่ฟุกแล้วก็น้องฟอร์ดครับผมใช่ก็ฝากติดตามด้วยครับผมเพลงใหม่ล่าสุดเลยครับ
แล้วมีแผนที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวไหมคะ
ก็ รอติดตามครับรอติดตาม รอติดตามแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะ มีอะไรก็ติดตามก่อนแล้วกันครับผมพูดว่าไม่ได้
ไม่รู้
รอติดตามครับ
เนาะ เรียบร้อยค่ะงั้นหลุยฝากถึงแฟนๆขอบคุณแฟนหน่อยเนาะสำหรับคนที่จะมาให้กำลังใจหลุยวันนี้ด้วย
ได้ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจหลุยวันนี้นะครับทั้งทาง message แล้วก็ทางทุกช่องทางเลยนะครับที่ส่งของมาให้หลุยแล้วก็มาหาด้วยวันนี้เองก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจหลุยที่หลุยเรียนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณที่มาหากันนะครับมาไกลกันนิดนึงนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับผมก็ดีใจมากๆครับผม
ฝากขอบคุณพูดถึงแฟนคลับเราหน่อย
ได้ครับผมก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผมว่า ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้หลุยก็จริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่ผม happy มากๆทุกครั้งที่เราเหนื่อยทุกครั้งที่เราท้อครับผมก็จะไป คอยดู message แล้วก็ทุกคนเลยที่ส่งแท็ก Story IG หรือว่าจะ DM เข้ามานะครับผมอาจจะตอบทุกคนไม่หมดนะครับแต่ว่าเห็นหมดทุกคนนะครับผมก็ทุกคนคอยให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับก็เป็นหนึ่งในกำลังใจที่เป็นแรงผลักดันให้ผมทำงานแล้วก็เรียนเนี่ยต่อไปได้ดีมากๆเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็เป็นความสุขให้กันอย่างนี้ไปนานๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยเย้ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ต